พี่น้อง มื้อนี้เนาะครับ แม่บ้านลงมือเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วนะครับพี่น้อง บ่แม่นลาบนะครับ มื้อนี้ทอดหมูครับพี่น้อง แซ่บๆ อีกคือเก่าแล้วเนาะครับพี่น้อง บ้านเฮาจ่อยอีสานนะครับ ทอดหมู แม่บ้านลงมือเฮ็ดเองครับพี่น้อง มื้อนี้แม่บ้านทำกับข้าวเองนะครับพี่น้อง มั่นใจนะครับ พ่อบ้านเฮ็ดบ่แซ่บว่าซั่น นี่แม่บ้านสุดยอดแซ่บเลยครับพี่น้องเด้อ ทอดหมูมื้อนี้นะครับ ใส่เครื่องเองเนาะครับพี่น้อง ทอดเอง ใส่เครื่องเอง ได้ไปมีทอดปลานิลนำเนาะครับมื้อนี้ หรือว่าสิตำบักหุ่งนำ บ่ฮู้จักเนาะครับพี่น้อง ทอดหมูเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ทอดปลานิลเนาะครับ ว่าสิตำบักหุ่งนำเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ ทำปลาราดพริกนะ แล้วกินกับอะไร
แจ่ว
แจ่ว โอ้ย กับแจ่วบักกอกครับพี่น้อง บัดนี้ โอ้ ครับ บ่ละ นี่แม่บ้านทอดหมูเหลืองดีขนาดครับพี่น้อง เบิ่ง แต่แซ่บบ่ครับพี่น้องเนาะครับ ตัวเอฟซีสุผู้สุคนเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆ เนาะครับ มื้อนี้แม่บ้านทอดหมูอีกแล้วเนาะครับ ลาบหมู ไปกินก่อนเลยนะครับ ก้อยเนาะครับพี่น้อง ก้อยน้ำตกเนาะครับ บัดนี้มาทอดเนาะครับ แซ่บๆ เนาะ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ไปตลาดมาเนาะครับพี่น้อง เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะครับพี่น้อง โอ้ ของกินเยอะแยะเลยครับ ของดีกับบัดเนาะ นี่เป็นกับบัดเนาะครับ นี่เป็นขนมเนาะครับพี่น้อง ขนมหยังเนาะนี่ ขนมอะไรเนาะนี่เนาะ ใส่งาด้วยนะครับพี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวผมเอาออกได้เลยนะครับพี่น้อง งาเต็มเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ไส้งาเนาะครับ แต่จะมีไส้ข้างใน เคยกินบ่เนาะครับพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับพี่น้องนี่ แล้วก็มีส้มเขียวหวานเนาะครับพี่น้อง ไปตลาดนัดมาเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ยามแลงเนาะครับ วันอังคารเนาะครับพี่น้อง ตลาดนัดนะครับ คนสถานีรถไฟห้วยยอดเนาะครับ ครับพี่น้อง ส้มเนาะครับพี่น้อง ส้มเขียวหวาน แล้วก็น่าจะเป็นของหวานเนาะครับพี่น้อง ครับ รวมมิตรเนาะครับพี่น้อง รวมมิตรของหวานเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง เมนูสุดยอดเนาะครับพี่น้อง ปลานิลทอดเนาะครับ ผมไปตกมาเองนะครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ปลานิลทอดเนาะครับมื้อนี้ แม่บ้านปรุงเองส้มเองเนาะครับพี่น้อง คือเก่านะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับผม เป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกๆ ท่านทุกกำลังใจหลายๆ เนาะครับผม ส้มเขียวหวานก็แพงนะครับ ช่วงนี้เนาะครับ ก็ดีจะเป็น โอ้ ของกินเนาะครับ ไส้กรอกเนาะครับพี่น้อง ครับ หมูเริ่มสุกแล้วครับพี่น้อง แซ่บบ่ครับ เดี๋ยวผมสิทอดปลานิลต่อเนาะครับพี่น้อง นี่ส้มไว้แล้วเนาะครับพี่น้อง ใส่เครื่องไว้แล้ว ฝากนำเลยเด้อครับผมเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆ เนาะครับพี่น้อง นิดๆ หน่อยๆ จากบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านทุกกำลังใจหลายๆ เด้อครับเด้อเนาะครับ ที่มาเป็นกำลังใจอยู่ตลอดเนาะครับ เมนูเนาะครับ มื้อนี้หมูทอดเนาะครับพี่น้อง กระเทียมเนาะครับ แล้วก็มีปลานิลทอดเนาะครับ ผมไปตกมาเองเนาะครับพี่น้อง ได้มาหกตัวมื้อนี้ หกเจ็ดตัวเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดก็มีเนาะครับ บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้อง มันอุกลักคักเคโพด ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายเบิ่งเนาะครับพี่น้อง เราต้องเอากล้องไปตั้งเนาะ ถ้าถ่ายก็ต้องใส่ขากล้องเนาะครับพี่น้อง เวลาตกปลา
แต่มึงรีบเสียอย่างนี้ นี่มึงบ่ต้องมาตักที่นี่
ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆ นะครับผม
นี่บ่ต้องมากิน
ครับพี่น้อง เบิ่งทอดหมู เดี๋ยวกินข้าวนำกันกับบ้านเฮาจ่อยอีสานนะครับเด้อ นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ ครับ ทอดหมู นิดๆ หน่อยๆ เนาะครับ ลงไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆ นะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม